สามก๊กทำไมคนไทยชอบอ่าน หรือเป็นเรื่องราวที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยนะครับ อย่างสามก๊กเนี่ยก็ถือว่าเป็นวรรณกรรม ที่หลายคนเนี่ยรู้จักกันแล้วก็ได้รับความนิยมอย่างสูงในประเทศไทย แล้วเหตุผลอะไรล่ะ วันนี้จะมาไขข้อข้องใจกันครับ เชื่อว่าท่านผู้ฟังหลายคนก็คงจะสงสัยนะครับ ว่าทำไม สามก๊กเป็นวรรณกรรมจีนที่ได้รับความนิยม ในประเทศไทยจริงๆแล้วเนี่ย วรรณกรรมจีนยังมีอีกมากมายหลายอย่างเลยบางเรื่องก็น่าสนใจนะแต่ว่าก็ไม่ได้รับความนิยมในประเทศไทยครับ วันนี้ผมเลยมาเล่าให้ฟังกับ ว่าทำไมสามก๊กถึงดังในประเทศไทยนั่นเอง เหตุผลแรกนะครับก็เกิดจากการแปลการเผยแพร่ การแปลการเรียบเรียงสามก๊กเป็นภาษาไทยครั้งแรกโดย เจ้าพระยาพระคลัง หนนะครับในสมัยรัชกาลที่หนึ่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญที่ทำให้สามก๊กเป็นที่นิยมในประเทศไทย การแปลครั้งนี้ก็ทำให้สามารถที่จะอ่านแล้วเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นนะครับใช้ภาษาที่สละสลวยมีความไพเราะ ทำให้คนไทยสามารถเข้าถึงเรื่องราวได้ง่าย มีชื่อตัวละครสถานที่ต่างๆที่ถูกปรับให้เรียกง่ายให้ติดปากได้มากขึ้นนะครับเช่นเล่าปี่กวนอูเตียวหุยโจโฉจิวยี่นะจริงๆแล้วชื่อตัวละครเหล่านี้ก็จะมีชื่อที่เป็นภาษาจีนกลางด้วยนะการใช้ชื่อพวกนี้ก็ทำให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วในเรื่องสามก๊กนั้นมีตัวละครมากมายหลากหลายเลยทีเดียว ข้อสองนะครับเนื้อหาก็มีความน่าสนใจแล้วก็สอดคล้องกับลักษณะสังคมของไทย เรื่องราวสามก๊กนั้นก็เต็มไปด้วยการวางแผนเชิงกลยุทธ์การต่อสู้การชิงไหวชิงพริบ ความสัมพันธ์นะครับ การจัดการเรื่องคนที่มีความคิดที่แตกต่างและก็ซับซ้อน ความจงรักภักดีมิตรภาพความกล้าหาญการทรยศหักหลัง ซึ่งก็ล้วนแล้วแต่เป็นตัวสะท้อนแง่มุมต่างๆนะครับที่จะทำให้เข้าใจความเป็นมนุษย์ได้เป็นอย่างดีนั่นเอง ทำให้คนไทย รู้สึกสนุกรู้สึกมีส่วนร่วมแล้วเข้าใจตัวละครได้ง่ายแล้วเนื้อหาก็ยังทำให้เราเข้าใจถึงคุณธรรมความกตัญญู ที่ยังสอดคล้องกับค่านิยมของคนไทยด้วยนั่นเอง เหตุผลที่สามนะครับ สามก๊กนั้นไม่ได้มีแค่หนังสือ สามก๊กไม่ได้อยู่แค่หนังสือหรือเป็นแค่วรรณกรรมในหนังสือ แต่ยังมีการนำไปสร้างในสื่อที่หลากหลายรูปแบบนะ ไม่ว่าจะเป็นละครโทรทัศน์ ซีรีส์ ภาพยนตร์ การ์ตูน เกม นะครับ แล้วก็มีละครชุดสามก๊กของจีนด้วยนะ ที่นำมาออกอากาศในประเทศไทยหลายครั้งเลยทีเดียว ซึ่งก็ได้รับความนิยมอย่างสูง ทำให้ตัวละครอย่างขงเบ้งและโจโฉเนี่ยเป็นที่รู้จักของคนทุกเพศทุกวัยเลยทีเดียว แล้วก็เหตุผลข้อที่สี่นะครับ การอ่านสามก๊ก ดูสามก๊กเนี่ยก็ทำให้เราสามารถที่จะนำไปใช้เรียนรู้ศึกษากับชีวิตประจำวันได้ แล้วก็มีหลากหลายประโยคเด็ดๆจากสามก๊กนะครับ ที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น สุภาษิตที่ว่ารู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง อันนี้ก็จะเคยได้ยินนะครับ ก็มีประโยคหลายประโยคเลยทีเดียวที่มาจากสามก๊กนะครับ ก็ได้เรียนรู้แนวคิดต่างๆที่น่าสนใจนะ แล้วก็ทำให้เราเอามาปรับใช้ในโลกของความจริงได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ถือว่าเป็นวรรณกรรมจีนเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะ สามก๊กก็ถือว่าเป็นวรรณกรรมจีนอาจจะเป็นตัวท็อปๆเลยที่คนไทยสนใจนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยในวรรณกรรมจีนยังมีอีกมากมายหลากหลายนะ ซึ่งบางอย่างเนี่ยคนไทยก็อาจจะไม่รู้จักนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีนะที่ทำให้คนไทยได้รู้จักเมืองจีน รู้จักประวัติศาสตร์จีนมากขึ้น ผ่านวรรณกรรมจีนอย่างสามก๊กนะครับ แล้วก็สามก๊กเนี่ยเหมาะกับใครนะ ก็เหมาะกับคนหลากหลายเลย คนที่เป็นผู้นำ คนที่ต้องดีลกับคนนะครับ คนที่เป็นนักวางแผน เป็นนักธุรกิจ คนที่มองหาแนวคิดเกี่ยวกับชีวิตนะครับ รวมไปถึงคนที่มีความสนใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ แล้วก็วรรณกรรมนะ เรื่องสามก๊กเนี่ยก็มีการแอบแฝงเรื่องพวกนี้ทำให้เราได้เรียนรู้โดยตรงหรือว่าบางเรื่องที่ถ่ายทอดผ่านประวัติประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็วรรณกรรมต่างๆ มาทางวรรณกรรม เพราะฉะนั้นแล้วผมก็ว่าก็น่าจะเป็นวรรณกรรมจีนเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ในการที่จะเอามาอ่านเอามาเรียนรู้นะครับ แล้วก็จะได้เข้าใจ แล้วก็เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นั่นเองนะครับ